ลงใส่ห้อง
นี่แล้วก็ลงมังมูมากี่ล่ะ
เงาบ่
เพราะว่าเพียน
อ้าไม่ได้เรียนโดนนะไอสัตว์แล้วกูไปกด เปิดแผนที่ตัวที่ <laughs>
ไปแล้ว
เอเปกเป็น เอเปกเป็นตัวที่เลย ไก่มือดี โอ้ แลกจังเคีย บ่แลกแล้วเว้ย โอ้เมาเร็วจัด ทั้งเขาทั้งเขาทั้งเขา
เห็นแล้ว
เอฟสองเรามาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คนนี่นั่น
คนนั่นตัว
前方に敵がいるよ。
แต่ว่าทั้งเขาก็มีเด้
เฮ้ย เออ เห็นมันหล่อนลงสองตัว ตรงนั้นแหละสองตัวเลย
ผมเห็นแล้วทั้งเขา
กำลังไป
โอ้เร็วเร็วเร็วมาไวจัดมาไวจัดมาไวจัดไอ้จัดไว้ดิ อยู่หินนี่
เออมันค้อนเคาะ
โอ้ปรับปรุงยังไม่หอดปรับ
Watch out!
ไอ้สัตว์ยังกับว่าท่านได้ปรับ
แล้วโมกูนอกที่ใดเนี่ย นอกโคตรไกล
ตลอด
มึงอยู่ไหนวะ
มีกำลังเปิดหาเปิดอันนี้อยู่เนี่ยเปิดเอียงอยู่เนี่ยเอียงตัวนี้ สร้างแม่นเนาะ ล่าสุดเห็นบักนึงอยู่นี่จังไปบ่
เข้าไปเขาขวาอยู่วะ
ไปดิ น็อกไปดีควาย ตายแล้วมั้งครับ ไปครับ เอฟ พี พี เข้ามา
อ๋อ
มัวแล้วมัวแล้ว
นอกนึงวะ
อยู่นี่น็อกนี่น็อกนี่
ไม่เห็นเลย โอ้โห
เอ้ยอยู่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ได้ไหนวะอ๋อโอเค ว่าเรียนเรื่องมาเหรอ
บอสหรือเปล่าเรียนบอส
ยิ่งบอสบ่ตายสุดยอดไอ้เหี้ย
เออดีมากเก่ง แบกไปมวย สภาพผมยังจะเอฟพีพีอยู่นี่
ยิ่งบอสบ่ตาย
โอ้ยเหี้ยเรียนที่พี่พี่ไปไหนเลยวะ
โอ้หักแตกเด้อมึง
ไอ้เหี้ย เอฟ พี พี ขนาดแล้วเป็นเรื่อยๆนะเว้ย เอฟ พี พี
โอ้
ที่เออ ที พีพี
บ่
เป็นเรื่อยๆ เอฟ พี พี เรียนได้อะ
บ่วินว่ะไอ้เหี้ย
บัว เฮ้ย นี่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 
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยิงไปตายวะเนาะเมาไว้วะเนี่ย
โอ้ยแต่บอสจะบ่ตายอยู่
อยู่บ้านนาผม
โอเคกูตามเมื่อจิตๆนี่แหละ
หัวแตก ก็คือ ยังโตไม่มีครับมาดิบนบ้าน ตัวนี้ยงลาง
เห็นละ บักหนึงกำลังเลียงสีขวามาเดี๋ยวกูล่อเอามันเอง
โอ้หมอไหวโพดแต่ว่าไหวเนี่ยน่าจะตายอยู่หมอนี่
เดี๋ยวกูล่อบักขวา
Watch out!
ฟ้องบ่ หมอไหวโพดจ้า จบตานี่ไปปั๊บกัน เหี้ย โอ้หมอล็อกหมอล็อก
เฮ้ยมันแปลกๆกูว่ามันโปอยู่ดิ ไอ้ไอ้บักคอมึงมึงเห็นบักคออยู่อันไกลๆบ่บ่บ่บักคอหมายถึงบักคออยู่ไกลๆมึงระวังเรียกว่าโปว่าโปอะ
บ่โปบ่โป
มาแล้วมาแล้วบักขวาออกมาแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเดี๋ยวออกมันเอง บักขวาโปแน่นอนมึงเชื่อกูดิร้อยเปอร์เซ็นต์
โง่นะโหยัง
เพราะแม่นไอ้ไอ้ตัวข้อไกลๆอ่ะกูว่าโปเนี่ยเนี่ยกูนั่งจริงมันคอกูมันคอกูโดนทุกเม็ดเลยเนี่ยเนี่ยมันคอมันคอเนิ่นหยาดโดนทุกเม็ดเลย
บ่ มันเหี่ยวมันบ่เป็นเนื้อหญ้าแล้วมันไกลเด้
Watch out!
บ่แม่นโอ้โหมันก็สิทะลุเขาเลยว่ะ แล้วว่าข้างนี่ฟอร์มตึงซิกแซกซิกแซกมาอย่างนี้ ตายเขาแล้ว
ซบบ่มึงอ้าวมาดิ
สวย ขามทางไปแล้วขามทางขามทางไปแล้ว
ตัวนึงไปพุ่น
Enemies ahead!
เฮ้ย อยู่ไหนวะ สัตว์เอ้ยบอส
ตัวข้ออยู่ฝั่งตรงข้าม ซาบ้านก่อนยัดบ้านก่อน
โอเคกำลังไป โอ้โอ้สวยเพื่อนโอ้เพื่อนกูตึงไอ้เหี้ย
สวยเพื่อนเอาบ้าน โอ้ยยิงบอสยิงบอสยิงบอสไม่ได้เก่งหรอกยิงบอสแต่นะ เฮ้ยในบ้านมี
มีมียืนบ่
โอ้เนาะ
Watch out!
เอ๊ะจะเป็นอะไรสวยเอาได้สวยชาวบ้าน เบิดแล้ว
น็อกสองอ่ะน็อกสองไอ้สัตว์พอดี โอ้กูตึงเกินโอ้
งัดหัวงัดหัวงัดหัว สวย ชิดๆกำแพงเนี่ย ฟังรู้สึกว่าฟังผุนมี
ไป
เหี้ย เอ้าสัตว์
เข้าบ้านก็เข้าบ้านเข้าบ้าน
สูตรใดนี่สูตรใดนี่
เขาแบกเข้าบ้านไงแล้วเขาก็ซุบไง
สูตรใหม่สูตรใหม่แบกได้ตัวนี้
แบกได้แบกได้ กูเคยเห็นเหรียญกูแบกจนตาย ว่าเหี้ยบ่แบกจนตายอ่ะ กำมัดได้
มาร้อน
เออเหี้ยกำมัดอ่ะ
ปล่อยมันไปหมู่กู เก็บของกัน
ปะ
เอ้ยหลังมา
หลังหลังใดหูปาดหรือเปล่าหูปาดมั้ง บ่ได้ยิน
หน้าผมแม่นบ่
แม่นบ่ได้ยินนะ
บ่บ่ได้ยินก็ไปติล่ะ
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
อย่าไปย้านอย่าไปย้านหมู่เราคุมเขาอยู่
คุมเขาบนคุมเฮานี่
<laughs>
<laughs> ตามอธิบายเอาวะ ลี่ไต่เนื่นชั่วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกิ่วกี้เขาหัวได้ไงวะยืนนิ่งเหรอวะ
ตายซ้ำ
ควาย
อ่าเริ่มคล่องมือแล้วบานนี่เรียนไปเรียนมา
โว้วบอท โย่เกือบว่าตาย <laughs> โอ้บอกไปโพด เมาพอดียิ่งได้สบายเลย เขาก็เรียนกันได้คือเก่าละเกมนี้ ของเรียนด่วนเนาะ
I got supplies.
ดูไล่คือเก่านะ
โอ้เคยเรียน
ยิ่งกับแป๊บเดียวขึ้น
มันเคยเรียนมันก็บ่นี่ดอก
แป๊บเดียว พับจี คันนี้เรียนให้คือเก่า
อืม
อาทิตย์เดียวพอแล้ว จำแล้วอาทิตย์เดียว
มันติดอย่างเดียวใช่ไหมนี่มันบ่มีหมู่ <laughs> เรียบร้อยอ่ะ
เดี๋ยวสองคนไม่แห้งแล้วเรา ปวดหัวหลายๆคน ปวดหัวอีหลีเดียว อ้าวเกี่ยวกับ ส่งลงเสียงเหลียงไปตีเฮา <laughs> บ่คัดสรรธรรมดาล่ะ ว่าได้บอกอิสานได้จับเขาตี
คอมเพนเออาร์เหลือเอาไหมครับ
โอ้ยัง
ได้ยินไหม
<laughs> ได้ยินได้ยิน
เออชิรั่ว ไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่เอาครับ เออไม่เอาครับ
มีแต่ตัวแพงๆดีกว่า
<laughs>
<laughs>
โอ้ยหัว
อยากกูจำขึ้นใจแล้วว่าดิ
เดี๋ยวเสือมันเยอะเคือ
กูจำขึ้นใจอ่ะบอกแค่ดีแต่
มันกดสกิลวะเอาไว้ เฮ้ย
โอ้วัดขึ้นมาหลายเมียงเนี่ย
เออเหลือสี่คนแล้ว
โอ้คันมีสไปเดอร์แมนนี่
ยิงเจอแล้วครับไม่เข้าแล้วครับ ไปแล้วครับกูดังมือครับ
อ้าว
ดังครับดังครับ ดังแล้วครับ ไปแล้วครับ ได้ครับน้อง เอฟ อ้าว คือก่อน ทำอะไรคะ โง่ โง่ บอเขายิงเมื่อกี้มันต้องมาดิตาเด็กเขา
ก็รีอยู่ใส่วะแต่เดี๋ยวนึง
เดินคู่เขาเดินคู่แพ็คคู่ ไอ้ว่าเป็นเป็นเกมมันจะยิ่งง่ายแต่ว่าโคตรยาก
แปลกๆเอา แล้วผู้ใดสมัวไว้อะ มัวเฮาหรือผู้ใดเนี่ยบ่ได้ป่านะ
สโมก สโมกหมูป่างงสิ นั่นนั่นนั่น
โอ้ยอะ โอ้บ่โดนเลยอะ เนี่ยบ่ถือว่าสมัวสมัวเขาเฮาก็ว่าบาปหมู่เฮาโพด ตายมึง
ตายแท้ๆ
เอาซะ
เอาตายแล้วเหรอ?